ว่าแกเคยแบบแข็งแรงแกเคยคล่องแคล่วว่องไวแล้วอยู่ๆมาเป็นแบบนี้นะมันก็เลยเป็นอะไรที่อึดอัดสำหรับแกนะสำหรับลุงเล็บ
Du vet, på tyska går Wurst.
อืมเจ้ะอืม อืม
Ring.
ลุงเล็บเป็นคนขี้เล่น ถ้าจะมาเล่นด้วยนี่จะสนุก ฮะเสียงอะไรเอ่ยฮัลโหล <laughs> เหมือนค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าแกมาเล่นกับเราจะสนุกมากเลย จะเสียดาย บางวันแกอย่างเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แกขึ้นขึ้นลงลง <laughs> เราแน่นอนกับแกไม่ได้ บางวันแก